เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นายกองเอกณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 67 ปี และอ่านสาส์นจากผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น นายมนัสพงษ์ พรหมวิสิทธิพงศ์ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมอาชาสีหมอก ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี